อยู่บ้านนอก ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับพี่น้อง หลังจากแล้วเวียกนำไร่นำนา ปลูกมันสำปะหลัง หว่านข้าวหว่านน้ำ หว่านข้าวหว่านน้ำแล้ว ก็มาหาอาชีพรายได้พิเศษ มาหาขายไก่ย่างวิเชียรพี่น้อง ขายไก่ย่าง ขายส้มตำ ขายลาบ ขายต้ม น้ำตกหมู น้ำตกเนื้อพี่น้อง หารายได้เสริม จั่งซี้ละ จั่งสิใช้ชีวิตให้อยู่รอด มีปากมีท้องกินทุกมื้อ ต้องหาดิ้นรนหาอยู่หากินแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนรากหญ้า ต้องทำงาน หาหลายๆ อาชีพเสริมพี่น้อง จั่งสิอยู่รอด เพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อครอบครัวพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง